สวัสดีทุกท่านนะครับกับ stevekung นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะมา เล่น Minecraft Let's Play กันนะฮะในเวอร์ชัน 1.8.3 นะฮะก็เป็นล่าสุดของตอนนี้ อ่ะ ก็เล่นเวอร์ชันใหม่ได้แหละมันแก้บั๊กแก้อะไรเยอะแยะนะฮะ ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนิดนึงก็คือแบบไปพักฟื้นอะไรร่างกายนิดนึงนะฮะแบบว่าช่วงก่อนหน้าเนี้ย1อาทิตย์ก่อนเนี่ย คือติดทำ mod มากนะ 1.8 อะแบบว่าอัปเดต mod ตัวเองเป็น 1.8 อะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็นอนแบบดึกดึกแบบถึงขั้นแบบสุดๆเลยก็ได้นะ <laughs> บางวันก็นอน7 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งก็มีนะแบบ ต้องแก้บั๊กทำอะไรให้มันเสร็จๆอะแบบ เอาให้มันเสร็จไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ <laughs> มันก็ไม่ไหวจริงๆอะก็หลับพักผ่อนอะไรอย่างงี้ก็ช่วงนี้ก็อ่ะ พักผ่อนอะไรก็พร้อมทุกอย่างละอ่ะโอเคก็มา รีวิว mod ไม่ใช่รีวิวดิเล่น let's play กันดีกว่า ในที่นี้ผมจะสุ่ม seed แล้วกันไม่ใช่ครีเอทีฟดิเมา แล้วก็เอา bonus chest บอไม่เอาดีกว่าโอเคอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อือฮึ โอเค <coughs> ก็ใน Let's Play ครั้งนี้ผมก็ไปดูทั้งEthos Lab บวกกับP2 Faster นะฮะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเล่นเป็นซีรีส์ Let's Play นี้ก็จะเอา คอมเมนต์อะไรมาอ่านด้วยเหมือนเป็นการแบบเปิดโอกาสให้แบบผมจะได้แบบตอบคำถามอะไรมั่งอย่างนี้ <laughs> บางคนถามมาเป็นชาติแล้วก็ไม่ได้อะไรสักที ยังไม่ได้คำตอบนะโอ้ น่าจะเป็นพื้นที่ที่ดีนะ โอ้ยใช้ได้แฮะเอ้ย อ๋อน่าทำไม distance มาเข้าเนี่ยเอา8ดีครับแหมคือเมื่อวานเล่น mod อะไรนะTwilight Forest มา ก็มานั่ง <laughs> test bug อะไรเงี้ยอ่ะโอเค ก็มีหลายเรื่องที่ต้องคุยนะแบบ ทั้ง mod เลมั่งตอนนี้ผมติดปัญหาเรื่องทางด้าน GUI อะไรนิดหน่อย จะว่าไปใครดู <laughs> คลิปพี่ทูLet's Play Part 75บ้างอะ คือบางทีก็ดูเพลินดีนะแบบ ให้ข้อคิดอะไรกับชีวิตเราเยอะอะไรอย่างงี้ทั้งความรักโอ้โหแต่ละคำถามที่ ถามมาที่ผมก็ <laughs> ตกใจเหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็จะไม่ใส่เพลงอะไรในคลิปละมันกลัวก็โดนลิขสิทธิ์นะ <laughs> โอเคขอบอกนิดนึงนะเวลาแบบตัดต้นไม้อะไรอย่างนี้ คือจะทุบไปเลยก็ได้นะแบบเราไม่จำเป็นต้องมานั่งรอให้แอปเปิลมัน drop คือมันสุ่ม drop นะมัน แบบไม่จำเป็นต้องมัน ปล่อยให้ใบมันหล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครขี้เกียจก็อ่ะปล่อยมันหล่นไปเองก็ได้อะไรอย่างงี้ <laughs> คือมันไม่เกี่ยวกันหรอกที่แบบว่าถ้าใช้มือทุบแล้ว แอปเปิล จะไม่ drop มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ โอเค วันนี้มาชี้แจงเกี่ยวกับ <laughs> การเล่น Minecraft อะไรนิดนึงเป็น trick อะไรนิดหน่อย Survival นี่คงไม่ต้องกลัวอะไรหรอกแบบ แบบเล่นไปเลย ความจริงมันอยู่ได้ทุกที่แหละใน Minecraft แต่มันแล้วคือคนเราอะแบบขี้เลือกไง ชอบเลือกที่ที่มันแบบสวยๆ <laughs> อะไรอย่างนี้ แล้วก็ในเวอร์ชัน 1.9 นี่ผมหวังว่ามันคงจะมีระบบอะไรใหม่ๆมาเยอะนะ สำหรับเรื่องการทำมอสอะไรอย่างงี้ โอ้โห เมาไปเรื่องนี้อีกละ แม่ โอเค มีแกะอยู่ตรงนู้น โอ้ ทำฟาร์มแกะได้ดีเลยเนี่ย เดี๋ยวถ้าเจอแร่ เดี๋ยวจะบอกทริคในการขุดให้นิดนึงดีกว่า คือบางคนแบบ ยังไงขุด เห็นขุดแล้วก็ขุดเลยอะไรเงี้ย ไม่สำรวจอะไรนิดนึง คือบางทีมันมีแร่ซ่อนอยู่ไง แบบซ่อนอยู่ในหินอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่เจอตัวอย่างเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อย ไปขุดๆเอาแล้วกัน Survival นะ ตามจริงแล้วยังไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้ เอาแบบ เอาทำอะไรให้พร้อมก่อนนะ แล้วค่อยสร้างอะไรทีเดียวอะไรอย่างนี้ ผมก็ไปดูคลิปของ Ethos Lab มาเนาะ ว่าแบบ คือแต่ละอย่างที่เขาสร้างนี่แบบ โคตรสวยอะ ก็อยากจะพัฒนาตรงนี้บ้างนะ ตอนนี้คิดเลยกินสมองไปหมดละ ความคิดสร้างสรรค์นี่หายหมดเลย แหม ตั้งแต่ออกม.3 มานี่ แบบสมองไม่แล่นเลยฮะ <coughs> และปิดเทอม เอาเป็นว่าใครเบื่อมั้งฮะ ตอนนี้ ผมนี่แบบ เป็นคนหนึ่งอะ แบบที่โคตรเบื่อสุดๆเลยเวลาปิดเทอมที คืออย่างแรกมันไม่มีอะไรทำไง แล้วก็ บวกกับ อยากหางานทำด้วยอะไรอย่างนี้ เป็นไปได้ก็อยากซื้อไมค์ใหม่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ใช้มานานแล้ว เอ้า หวัดดีกระต่าย จะว่าไปตั้งแต่เล่น Minecraft เอ้ย ไม่ใช่ดี ตั้งแต่ 1.8 ออกมานี่ยังไม่เจอ Killer Rabbit เลยนะ แบบจังๆอะใน Survival อะ ยกเว้นเซิร์ฟของ C Craft Studio นะ เจอแอดแกล้งแหม <laughs> แล้วก็ไม่ได้แคร์อะไรนะ ก็จะแกล้งก็แกล้งไม่ได้ว่าอะไร โอเค เดี๋ยวก่อนกลางวันแล้วเหรอ ตายละ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เอามาไม่หมดเลย ชึบ ชึบ อ้าว ทำไมสกรีนเป็น What the เนี่ย บั๊กอีกละ <laughs> โอเค อย่างแรกเราอย่าทำไอ อ้าว achievement มันไม่เอา What เออ นั่นแน่ ผมว่า achievement มันบั๊กนะ เอ้า เอ้ย โอเค ไปหาหินดีกว่า เอ้ย อย่าเพิ่งวิ่งดีกว่า วิแถวนี้มันใช้ได้แฮะ โอ้สมบูรณ์มากนะแถวนี้ นี่สุ่มซีดมั่วๆเลยเนี่ย <laughs> โอเค หลักการ survival ของผมนี่ อย่างแรกขุดหินก่อน ยังไม่ต้องตัดไม้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เอาหินเอาอะไรให้มันแบบเยอะๆก่อนอย่างนี้ แล้วค่อยไปแบบทำอะไรแบบรวดเดียวเลยนะ แล้วก็ บางทีถ้าเราไม่มีถ่านก็ใช้ไม้ wooden plank ก็ได้นะ wooden plank กับล็อกนี่ระยะเวลาการเผานี่เท่ากันนะฮะ แบบว่าผมเห็นแบบหลายๆคนเล่นนี่ โอ้โห เอาอะไรนะ เอาล็อกทั้งอันไปเผาเงี้ยมันแบบ เปลืองมาก <laughs> มันเปลืองจริงๆนะ แบบทั้งๆที่มันเท่ากันก็น่าจะเอาแบบยังไงอะ แตกออกมาให้เป็นไม้ wooden plank ก่อนแล้วค่อยมาเผาอะไรอย่างงี้ อย่างนั้นจะสะดวกกว่าเยอะเลย จะได้แบบมีเชื้อเพลิงไว้ใช้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็เล่น Minecraft ทำ mod อะไรจนรู้แบบรู้โค้ดอ่ะ ก็แกะเอามั่งอะไรอย่างงี้ ส่วนเรื่อง อ้าวสวัสดี ที่ผมไปเจออะไรนะ ไอ้ Secret Feature ของ Minecraft อะที่ว่าอะไรนะ เอา Comparator ไปเช็คกับ เค้กอะแล้วมันมีไฟอะไรเงี้ย ก็ได้ report bug ไปแล้วนะ เขาบอกว่ามันเป็น feature ที่เขาตั้งใจทำก็งง เอ๊ะทำไมไม่เขียนใน changelog มา ก็ไม่เข้าใจนะ หินอะไรนะ andesite ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นอกเน้น นอกนั้นก็ อ่ะ กบๆไปให้มันสวยๆซะ โอเค แล้วก็ทำหินทำเตาทำอะไรแค่นี้ก็จบนะฮะ แล้วก็หาที่สร้างบ้าน เอาเป็นว่ายังไม่ต้องทำเป็นโครงเป็นอะไรมากมายนะ เอาเป็นแบบอยู่ใต้ดินไปก่อนแล้วกัน โอเค sapling เนี่ยไม่จำเป็นนะ บางต้นก็ drop แค่อันสองอันมั่งอะไรอย่างงี้ แอปเปิลก็ drop มั่งไม่ drop มั่ง นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าความเชื่อผิดๆนี้มาจากไหนนะ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยใจแทน ใช่ไหมครับ ชิง achievement อะ มันไม่ขึ้นอะ ไง ไม่เข้าใจว่ามันบั๊กอะไรเนี่ย โอ้ย โอเคอะทำเตาดีกว่า แล้วก็จะไปภายในรวดเร็วเลยนะฮะ หาถ้ำหาอะไรแถวนี้ก่อน หรือว่าไปอยู่ตรงนู้นดิ มันอยู่ได้ทุกที่นั่นแหละนะ แต่จะอยู่ที่ไหนแค่นั้นแหละ แหมชาติหนึ่งก็มาเล่น let's play ทีนี้เนี่ย โอ้ เจอถ้ำพอดีแล้ว thank you โอเค แล้วก็ใช้ F3 ในการตรวจสอบพวก entity คือตรวจได้นะ เอาจริงๆเลย ก็สังเกตตรงนี้เอา ถ้าเราหันหน้า เดี๋ยวก่อน ขอออกมาจากตรงนี้แป๊บนึง หันหน้าไปทางนี้ แถวตรงนี้มันจะมีแกะใช่ไหมอ่ะ มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ อ่ะ โอเค ในที่นี้มี8 โอเค ไม่มีนะ มี5 โอ้ย มืดแฮะ เดี๋ยวก่อน ขอหาถ่านก่อน อันนี้มี entity อยู่0ตัว โอเค เจอถ่านแล้ว ในไหมครับ ตามจริงแล้วน่าจะมันมีอะไรให้ทำแบบเป็นร้อยๆอย่างนะ เป็นล้านเลยแหละ แต่ก็คือเราคิดไม่ออกว่าเราจะเพิ่มอะไรมาแค่นั้นเอง ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เพิ่ม จะสร้างอะไรแค่นั้นแหละ เกมพวกนี้มันต้องการไอเดียอะ ไม่ใช่แบบแค่เอาเก่งอย่างเดียวมันก็ไม่ช่วยอะไรนะ <laughs> โอเค ใช้ที่ขุดไม้ให้พังๆนะ แล้วก็นอกนั้นก็เก็บไว้ก่อน โอเค ไม่มีสัตว์ร้ายหรืออันตรายไม่มีเหล็กอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาตกปลานี่ไม่จำเป็นต้องเอา2บล็อกขึ้นไปนะ ได้ทดลองละ เป็นแค่1บล็อกก็ตกได้ สำหรับใครที่อยากจะทำเป็นบ้านที่แบบโอ้โหโคตรประหยัดพื้นที่นะ ก็ทำก็ได้ แล้วแต่ <coughs> ว่าแบบมันอยู่แถวนี้ดีไหมเนี่ย มันก็น่าคิดนะ อยู่ตรงนู้นดีกว่า อาหารนี่ไม่จำเป็น อย่าพึ่ง ไม่ตายหรอก ไอ้ฮีโร่ โอ้โห ทำไมไบโอมแถวนี้มันเยอะจัง ว้าว โอ้โห เดี๋ยว อยู่ก็ได้เว้ย ไม่แคร์ โอเค แล้วก็แตกหน่อมันออกมา ชิงชิง โอเค อยู่ในนี้เลยแล้วกัน แล้วก็สร้างบ้านในถ้ำมันเป็นอะไรที่ดีอย่างหนึ่งนะ เราจะต่อเติมจะทำอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ แบบไปตามสไตล์เราเลยอะ แบบจะทำชั้น2ชั้น1ก็เชิญ อะไรอย่างนี้ โอเค ผมยังจะรักษาธรรมชาติแถวๆนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ทำอะไร เหล็กก็ยังไม่เจอเนี่ย จะมืดแล้วเหรอ ไม่นะ ผมว่าจะล็อก อันนี้ไว้ดีไหม โอเค เม้นมาละ คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ ว่าจะให้ล็อกหรือไม่ล็อกนะ จะเอา ระดับความยากเป็น hard peaceful นี่ไม่เอาหรอก easy normal บาอะไรก็ว่าไป อ่ะ ตอนนี้ผมขอเอา easy ไปก่อนแล้วกัน แต่ถ้าจะให้มันระดับ hard ก็โอเคนะ จะยอมเล่น อ่ะ อย่าโหดร้ายกันเลย <laughs> แล้วก็ขอบอกอย่างหนึ่งนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ก็คือ ฟาร์ม iron หรือฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มเหล็กอะไรอย่างงี้สามารถใช้ได้ใน 1.8 นะ เขาได้ rework แบบ คือทีแรกเขาทำให้มันแบบไม่ drop อะไรนะพวก เหล็กอะไรอย่างงี้ไง แต่ตอนนี้เขาก็ได้ rework กลับมาเรียบร้อยแล้วนะ อ้ายรู้สึกปวดท้องมากเลย โอเค มืดแล้วไม่เป็นไร โอ้โห ฮัลโหล Entity มี0ตัว โอเค หวังว่าคงไม่มีอะไรนะ ตอนนี้เครื่องบินลงอะถ้าใครได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วย มันความผิดเครื่องบินนะ ไม่ใช่ความผิดผม <laughs> โอเค Entity มี0ตัว โอเค เยี่ยม แล้วก็ทำไม้นิดหน่อย อาหารนี่ไม่จำเป็น ไม่ใช่ทำไม้เลย ทำสติ๊ก มี1ตัว ไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนะ เราไม่รู้ แต่เวอร์ชันก่อนๆอ่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนอยู่ดีอ่ะ ฮัลโหล โอเค อู้ เฮ้ย ผมว่าแถวนี้ดีฮะ ว่าไปทำเป็นบ้านไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วค่อยจบ let's play นะ เอาแค่นิดเดียวพอ โอ้ย ใช้ได้ฮะ โอเค <laughs> มันเป็นแบบพื้นที่ที่เหมาะมากนะ โอ้โห อ่ะ อย่างแรกไม่ต้องทำอะไร ทำกล่อง ทำป้าย private ไปด้วย ไม่ใช่ละ ถ้าใครได้เล่น อ่ะ ชี้แจงนิดนึงนะ ถ้าใครได้เล่นเซิร์ฟของฟิลนะ หรือฟิลลี่คุงนั่นเองนะ ก็แนะนำให้ไปเล่นกันได้นะ ผมว่ามันใช้ได้นะ แต่ เสียอย่างเดียวคือ bug plugin อะไรพวกนี้มันเยอะไปนิดนึง เรื่อง item stack คืออย่างเช่นสมมติว่าทอสผมมันมีแบบ มันแยกถูกแยกกัน2อันใช่ไหมอ่ะ แล้วผมกด shift มาแล้วมันไม่รวมกันไง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปถามฟิลเขาอีกรอบนึงนะฮะ คือเล่นจนรู้ bug อะ <laughs> โอเค โอ้ มีดอกไม้โบราณ ว้าว ไม่ใช่ละ ไปแล้ว <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติอะนะ แบบ Minecraft มันก็อย่างเงี้ยแหละ เวลาทำ <coughs> เป็นการ generate ของบล็อกอะไรอย่างงี้ อ่ะ ก็ไม่แปลกนะฮะ แต่ถ้าเจอแบบเป็นต้นไม้ที่วางแบบเรียงกันเป็นรูปหัวใจอย่างงี้ก็โอ้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ว้าว อุ้ย ถ้าเป็น killer rabbit นี่ผมตก เอ้า แล้วมาไงวะ วัด อุดแป๊บ มาแบบงงๆอะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมถ่ายสักประมาณ 25 fps นะ จะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาเวลาอัพลง YouTube แล้วมัน อะไรอะ ภาพมันจะบั๊กอะ แบบค้างอย่างคลิปรีวิว mod Transformer อะไรอย่างเงี้ย อย่าวิ่งเลยดีกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ มันเป็นที่เน็ตหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ โอเค ได้เหล็กมาก็เผาซะ <coughs> กะว่าถ้าผมเล่น Let's Play 1.8 นี่ก็อยากจะทำ อะไรหลายๆอย่างนะ ที่เป็นอะไรที่โคตรท้าทายอ่ะ เดี๋ยวใช้ sapling ให้เป็นประโยชน์แล้วกัน อ่ะ โอเค ตามนี้ โอเค เมื่อกี้ไป <laughs> เข้าห้องน้ำมาแป๊บหนึ่งนะ ก็น่าจะเช้าแล้วมั้ง <laughs> โอ้ย ทำไมมันต้องมาปวดท้องเลยตอนแบบที่แบบว่ากำลังแบบเล่นอะไรเพลินๆอ่ะ เฮ้ย โอเคเช้าแล้วนะ โอ้ บัดดี ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ขอขุดดินแป๊บนึง ไปอุดตรงนู้นนิดหน่อย โอเค หิวจะตายแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ตายหรอก แล้วบั๊กนี้เมื่อไหร่จะแก้สักทีเนี่ย <laughs> รู้ว่าแก้ได้แล้วกัน แต่ผมก็ จะพยายามนะ แต่ แบบลองแก้ให้เล่นๆอะไรเงี้ย เอา อ้าว โตแล้ว เอ๊ะ นั่นกระต่ายหรือว่าอะไรอะ ก็น่าจะกระต่ายอยู่แล้วล่ะ <laughs> มันคงไม่เป็นตัวอะไรอื่นๆแล้วล่ะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย โอ้ กำลังเช้าพอดีเลยฮะ เยี่ยม แม่แถวนี้ช่างมีชีวิตชีวาซะจริงเลย เสียงเปิดไว้ปะเนี่ย อ้าว เปิดไว้เบาก็ไม่บอก <laughs> Weather Music นี่ไม่ต้องนะ เปิดเลยดีกว่า แน่ ก็ถึงว่า เอ๊ะ ทำไมมันเบาๆ โอเค มันแค่นี้ก่อน ไอ้เลเวล คือทุกอย่างใน Minecraft มันสำคัญหมดนะ ทุกอย่างเลย <coughs> เว้นแต่ว่าเราจะเอามาใช้ทำอะไร อันนั้นหรือเปล่า แบบ คือหยิบสิ่งนั้นมาใช้ประโยชน์อะไรอย่างนี้ อ่ะ โอเค ฆ่าแกะสัก3ตัว แล้วก็ เอาไปเผากินอาหารก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่ไหวละ <laughs> ตายขึ้นมาก็จบนะ <coughs> ถ้าเล่น hardcore นี่ค่อยว่ากันอีกที เอ้ย แถวนี้ดีแฮะ แหม โอเค ใช้ sapling ให้คุ้มๆ <coughs> ก็ไหนๆก็เหลือไม้อันนึง คือไม้กับ stick เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม้มันก็อันเดียวกันนี่ stick กับ อันนี้มันก็อันเดียวกันนะฮะ แบบระยะเวลาการเผานี่ก็เท่ากันเลยนะฮะ โอเค เอา stick ก่อนแล้วกัน <coughs> โอเค อาหารสุดล้ำเลิศ แล้วใครมาทำอะไรหน้าบ้านวะเนี่ย โอ้ย ทำใจนะ คือหมู่บ้านนี้มันทั้ง ไม่ใช่หมู่บ้านนี่ มันคือชุมชน ค่อนข้างที่จะแบบ วุ่นวายสักนิดนึงนะ ขออภัยด้วย มัน ทำใจอะ เดี๋ยวก็จะไปหา ชูการ์เคน มานิดนึง เอาไว้ทำหนังสือ เอาไว้สำหรับทำ อะไรนะ หนังสือไว้สำหรับ คือเก็บคอมเมนต์ไว้อะ เอ๊ะทำไมเพลงมัน โอ้ยโน่โอ้โหเกือบไปเกือบไป เกือบไปเกือบไปเกือบไปแล้ว กรรมไม่น่าจะพอนะ <laughs> ไม่ ไม่พอไม่บอก เอาพอนี่หว่า โอเค อย่างน้อยก็เหลือต้นไม้เอาไว้ให้กินสักต้นหนึ่งก็ยังดีแหม โอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะก็อย่าลืมติดตามกัน part หน้าด้วยนะฮะแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์คำถามอะไรมากันด้วยนะก็จะได้มาตอบคำถามอะไรสักทีแบบบางคนมีคำถามอะไรที่ค้างคาก็มาถามกันได้นะฮะเอาทุกคอมเมนต์นะเอาคอมเมนต์แบบ ไม่เอาแบบ <laughs> เมนต์หนึ่งเมนต์สองอะไรอย่างงี้นะไม่เอานะโอเคนี่ก็สกรีนก็กลับมาละเยี่ยมนะโอ้เป็นพื้นที่ที่ สวยมากนะ ตรงนู้นก็มี ไทกะไทกะไทกะอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม